なら迷わず、お前の思う賢治を目指せ。はい。自殺と判断されます。
うん。で、清崎、文雄は自殺か。
ありえない。
ในขณะที่พระเอกกำลังคุยกับผอ.อัยการอยู่นะครับผอ.อัยการได้บอกว่า ฟูมิโอะฆ่าตัวตายเองนะครับ ไม่น่าจะมีใครฆาตกรรม แต่ถึงจะบอกว่าเป็นการฆ่าตัวตายนะครับ แต่มันก็ไม่มีแรงจูงใจในการฆ่าตัวตายนะครับ เพราะไม่นานมานี้ฟูมิโอะยังดูมีนิสัยร่าเริงอยู่เลยนะครับ ผอ.เลยบอกไปว่า งั้นจับคนร้ายให้ได้ล่ะ เซนสกิ เหมือนว่าเซนสกิจะจับผู้หญิงคนหนึ่งมาสัมภาษณ์นะครับ ฮิรามัตสึ เอมิโกะ คือชื่อจริงของคุณใช่ไหมครับ คุณเซนสกิเซน เที่ยงตรงกับความดี ชื่อของผมมีอะไรงั้นเหรอครับ เปล่าค่ะ หนูแค่สงสัยว่าคุณพ่อคุณแม่คุณคิดยังไงถึงได้ตั้งชื่อนี้คะ เซนสกิจึงตอบไปว่าช่วยตอบคำถามด้วยครับ ในขณะที่เซนสกิอยู่กับคู่จินได้บอกว่าในคืนนั้นมีแค่ฟูมิโอะคนเดียวแน่นอนไม่ผิดแน่ อีกอย่างนะ ร่องรอยเบาะแสก็ไม่มีว่าใครจะเข้าไปในนั้นเลย และฟูมิโอะเองก็ไม่ใช่คนที่จะฆ่าตัวตายง่ายๆด้วย ในขณะที่เซนสกินะครับ ได้สัมภาษณ์ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ช่วยบอกความสัมพันธ์ของคุณกับอาโนะ ความสัมพันธ์ครับ ความสัมพันธ์เป็นคนรู้จักของคุณยาย เซนสกิจึงได้ถามไปว่า รู้จักกันนานหรือยังครับ เปล่าค่ะ ตอนที่พบกันครั้งแรก ฉันย้ายมาโตเกียว ประมาณ2 ปีได้ค่ะ แรกๆเขาก็พาไปแนะนำที่ห้องพัก แล้วก็ออกไปทานข้าวเป็นบางครั้งบางคราว ซื้อเสื้อผ้าให้บ้าง แล้วก็ซื้อของแพงๆ ฉันลังเลว่าจะดีหรอ เซนสกิจึงได้ถามไปว่า และไม่สงสัยหรอทำไมเขาทำดีกับคุณจัง เพราะฉันเป็นญาติของเพื่อนสนิทมั้งคะ เหมือนพระเอกจะตากระตุกด้วยนะครับ แบบ มันไม่น่าจะตอบแบบนี้นะ งั้นขอเปลี่ยนคำถามครับ ที่พักที่เขาแนะนำให้ คือที่อยู่ปัจจุบันของคุณใช่ไหม ค่ะ คุณอาโนะเป็นเจ้าของห้องนั้นค่ะ แล้วเขาบอกว่าไม่ต้องจ่ายค่าเช่าด้วยนะ แล้วเซสกิก็ได้ถามว่าทำไมคุณเชื่อใจเขานักล่ะ นั่นสินะ เขาเป็นคนใจดีสุดๆเลย อารมณ์ก็แบบว่าเหมือนชายแก่ทำดีกับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ แล้วมันต้องหวังผลตอบแทนนะครับ อะไรประมาณนั้นนะ งั้นขอเปลี่ยนคำถาม ในวันที่เกิดเหตุคุณทำอะไรอยู่และอยู่ไหนครับ เมื่อวานคุณอาโนะพาไปออนเซ็นมาค่ะ เอ้า แต่เขากลับไปก่อนคุณนะ ใช่แล้วค่ะ เห็นเขาบอก เห็นเขาบอกว่ามีงานด่วนเลยกลับโตเกียวก่อน เซนสกิจึงได้ถามต่อหลังจากนั้นคุณอยู่คนเดียวทั้งคืนเลยเหรอ เอ๊ะเปล่าค่ะ อยู่กับคนรู้จักของคุณอาโนะ ที่พักที่อยู่เรียวกัง พระเอกจึงได้ถามต่อไปอีกนะครับว่าทั้งหมดมีกี่คนและชื่ออะไรบ้าง เหมือนผู้หญิงคนนี้จะขำด้วยนะครับ และเขาได้ถามว่า ท่อนเมื่อกี้ไม่พิมพ์ลงไปหรอ ซึ่งมันแปลกมากนะครับ ห้องมันอยู่คนละห้องเลยนะครับ ค่ะชายแก่3คน ชื่อคุณโอตะ คุณชิมุระละมั้ง จะสรุปเรื่องผู้หญิงคร่าวๆให้ฟังนะครับ ผู้หญิงจะมี3คนนะครับ คนผมแดงในกล้องวงจรปิด แล้วก็คนผมสั้นๆเป็น เหมือนเด็กอยู่นะครับ แล้วก็ผู้หญิงคนนี้นะครับ เหมือนป้านะครับ แล้วก็ พระเอกได้เข้าไปจับ ไม่ใช่ดิ เข้าไปขอความร่วมมือนะครับ ในการสืบสวนครั้งนี้นะครับ หรือก็คือเอาผู้หญิงคนนี้มาสอบสวนนะครับ จำชื่อผู้ชายทั้ง3คนได้ไหมครับ เซนสกีถาม ไม่ค่ะ ฉันดื่มเหล้าด้วย ถ้างั้นเกิดอะไรขึ้นในห้องบ้างครับ ทั้ง3คนดูเหมือนจะเป็นเพื่อนกัน คุยได้รสชาติเลยทีเดียว ฉันจึงรินเหล้าให้พวกเขา พวกเขาดูมีความสุขมากและน่ารักมาก คุณฮิรามัตสึ คะ คุณได้มีเซ็กกับชายทั้ง3คนนั้นหรือเปล่าครับ ขำอะไรกันครับ เปล่า พวกคุณเล่นเสื้อถามแบบจริงจังเลยนะ แต่ว่านั่นสินะคะ สมมุติว่านะ สมมุติว่า ถ้ามีความสัมพันธ์แบบนั้นกับพวกเขาจริง หลงรัก หากความสัมพันธ์แบบรักๆใคร่ๆแบบนั้น เลยทำแบบนั้นมันเป็นเรื่องที่ผิดอยู่หรอคะ คุณพูดอะไรไม่ทราบ อีกฝ่ายเป็นชายแก่40ปี ไม่สิ สำคัญกว่านั้นน่ะ มีตั้ง3คนเลยนะ เซซากิผูกเรื่องทั้งหมดไล่แล้วหรอ ถึงได้ไปจับเขามาสอบสวนแบบนั้นน่ะ ก็ไม่ทั้งหมดครับ เพราะอย่างนั้นจึงจำเป็นต้องใช้ผู้หญิงคนนั้นเป็นพยาน ถ้าหากให้เธอสารภาพแล้ว เราอาจจะได้เปรียบ และใช้สิ่งนี้โต้กลับครับ คุณโมรินากะ ช่วยส่งเรื่องไปที่สำนักราชวังด้วยเถอะครับ ทีมสอบสวนพิเศษนะ ต้องทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ ผู้หญิงคนนั้นน่ะ นายแค่สอบสวนไม่ใช่หรือไง เขายังไม่เซ็นยืนยันอะไรเลยนะ ฉากจะตัดมาวันที่ 25 นะครับ ให้ฉันเซ็นยืนยันให้ไหมคะ แต่เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยน คุณต้องเล่าเรื่องของคุณให้ฉันฟังด้วย เรื่องครอบครัว ของคุณอะไรประมาณนั้นน่ะ เพื่ออะไรครับ เซนสกิถาม ก็ฉันอยากรู้นี่
てください。
ああ。
私、ケンジさんのこと伺いたいわ。そう、子供の頃のお話とか、ご家族のこととか、珍しいお名前のこととか。
なぜです？
聞かせてくれたら、サインしますよ。
ผมจะสรุปให้เลยแล้วกันเพราะว่าเนื้อเรื่องมันกำกวมมากผมสรุปแบบ พูดเป็นคำไม่ถูกเลย หนังนี่ สรุปโคตรยากเลย มันถามพระเอกว่าประมาณว่าโถ่ปื๊ดการคุมกำเนิดนี่มันดีไหมนะครับพระเอกตอบว่า มันก็น่าจะดีนะถ้าเรายังไม่พร้อมนะ แล้วการมีลูกล่ะมันถามนะ ผู้หญิงถามพระเอกเรียกว่าการมีลูกก็ดีถ้าเราพร้อมแล้วอะไรประมาณนี้นะ มันบอกว่าโถ่ปื๊ดถ้าลูกมึงตายล่ะ ถ้ามึงฆ่าลูกตัวเองล่ะแล้วมันดีไหม มันจะไปดีได้ไงการฆ่าคนนะครับพระเอกตอบ เอา ก็เมื่อกี้คุณบอกว่าการไม่มีลูกก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนี่ มันก็จะประมาณนั้นนะครับ พระเอกเลยทุบโต๊ะลงแรงๆนะครับ แล้วก็บอกว่า คุณพูดอะไรของคุณเนี่ย โอเคประมาณนี้นะ ฉากจะถัดมาที่ท่านผอ.นะเพราะท่านผอ.ครับ ช่วยยื่นเรื่องของผมส่งไปในพระราชวังให้ผมด้วยนะครับ เอาเป็นว่าผมจะสรุปนะผอ.มันเลยบอกว่า ได้ทนายทำเต็มที่แล้ว ทีนี้เนี่ยผอ.มันเลยชวนเข้าห้องประชุมพิเศษนะครับ ซึ่ง ไม่ใช่ดิซึ่งพระเอกอะ ได้เข้าไปในห้องแล้วนะครับก้มคำนับทุกคนในห้องนะครับ พอเงยหน้าขึ้นมาครับ สสชื่อดังที่พระเอกตามสืบสวนมาตั้งนานนะครับ เดินเปิดประตูมาอย่างหน้าตาเฉยนะครับ แล้วก็ไปนั่งโต๊ะแบบเหมือนจะเป็น บิ๊กของข้างในนั้นนะแบบ น่าจะเจ๋งสุดในนั้นแล้วนะพระเอกนี่หน้าซีดเลยโอ้ ตามสืบเรื่องมาตั้งนานมึงรู้ตลอดเลยเนี่ย แล้วก็ตัดจบแบบนั้นเลยนะครับ